เนี่ยท่านปฏิบัติอะปฏิบัติไอ้หนูเนี่ยปฏิบัตินั่งเสพอารมณ์แต่ละคนนั่งเลย เสพอารมณ์มันไม่ถูก ปฏิบัติเราเห็นแล้วไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย ปฏิบัตินั่งเสพอารมณ์นิ่งเฉยว่าเนี่ยแล้วอารมณ์ของขึ้นง่ายเนี่ยอย่างเงี้ย ดูนั่งเสพอารมณ์แบบนี้ของขึ้นง่ายสติแตกง่าย พวกนั่งเสพอารมณ์สติแตกง่าย ต้องกินยาระงับประสาทนะถ้าทำแบบนี้บ่อยๆต้องพึ่งโรงพยาบาลประสาท ถ้าไม่เชื่อเรา พวกที่นั่งเสพอารมณ์ไปเสพว่างๆ สุดท้ายต้องกินยาระงับประสาท แล้วต้องกินยานอนหลับเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ พอไปนั่งเสพอารมณ์ แล้วสุดท้าย พอ มันจะทนกับเสียงอะไรไม่ได้ พอมีเสียงดังเสียงอะไรหน่อยมีคนวุ่นวายหน่อยแล้วก็นั่งเสพเข้าไปภายในว่างๆนิ่งๆเงียบๆพวกนี้ พอหนักๆเข้าสุดท้ายต้องพึ่งโรงพยาบาล กินยานอนหลับทั้งชีวิต ต้องพึ่งโรงพยาบาลประสาท ถ้าไม่เชื่อเราพวกนี้ จะเป็นอย่างนี้นะเราจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายต้องเลยเตลิดกว่านี้อีก ต้องให้ยาแรงไปเรื่อยๆจนถึงขั้นช็อตไฟฟ้า อย่าไปอยู่กับนิ่งๆว่างๆเฉยๆมันไม่ถูก มันผิดธรรมชาติ ธรรมชาติไอ้บ้าไอ้บ้าในตัวเราในใจเรามันพูดไม่หยุด เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยจนเหมือนเพื่อนบ้านกัน เหมือนกับพระพุทธเจ้า กับหลานของพระสารีบุตรอะ ทีฆนาคะ ทีฆนาคะ นี่ทีฆนาคะเป็นหลานของ พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา ไม่พอใจที่พระพุทธเจ้าเอาพระสารีบุตรมาบวช ก็มาหงุดหงิดพระพุทธเจ้าต่อว่าพูดนู่นพูดนี่หงุดหงิดนั่นหงุดหงิดนี่ พระพุทธเจ้าพูดอะไรก็ไปฟังหงุดหงิดโน่นโมโหนั่นโมโหนี่หงุดหงิดนั่นหงุดหงิดนี่หงุดหงิดโมโหพุทธเจ้าเด้อ พุทธเจ้าว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอไม่พอใจ ไม่พอใจเราด้วยเดี๋ยวไม่พอใจทั้งอะไรก็ไม่พอใจไม่พอใจ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะต้องไม่พอใจความคิดของเจ้าอารมณ์ของเจ้าที่ไม่พอใจแต่คนอื่น แต่ที่เจ้าจะไม่พอใจแต่คนอื่นไม่พอใจคนนั้นหงุดหงิดนั่นนี่เจ้าจะต้องไม่พอใจความคิดอารมณ์ของเจ้าที่ไม่พอใจ แต่คนอื่นไม่พอใจแต่สิ่งนู้นสิ่งนี้ ไม่มาปฏิบัติธรรมก็ ไม่พอใจหงุดหงิดกับคนนั้นคนนี้ในวัดไม่พอใจหงุดหงิดเหลือบยุงนิดไรแมลงไม่พอใจหงิดดินฟ้าอากาศไม่พอใจอาหารการกินไม่พอใจที่หลับที่นอน หงุดหงิดไปหมดแหละอย่างนี้มันต้องพึ่งโรงพยาบาลประสาท แล้วก็หลบเข้าไปอยู่ในความว่างปฏิบัติอะ สร้างห้องว่างไว้ในใจตนเป็น safety zone โลก บ้านน้อยหอยสัง สร้างบ้านน้อยหอยสังไว้ในใจตน safety zone ทำเป็นโลกไปได้ ไม่ยอมรับตามความเป็นจริง ประตูข้ามข้ามโลกไปสู่พระนิพพานยอมรับตามความจริงว่าทุกสรรพสิ่งเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไอ้ตัวพูดตัวพากย์ตัวบ่น ตัวที่พูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวเนี่ยมันอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ไม่ยึดกันเนี่ยอยู่กับไอ้ตัวพากย์ตัวพูดตัวบ่นเนี่ย เหมือนเพื่อนบ้านเหมือนกับอยู่กับสลัมเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยฟังเสียงมันพูดทุกวัน เมื่อไหร่เสียงมันหายไปรู้สึกคิดถึง <laughs> มันหายไปไหนวะไม่เห็นมันพูดแล้ววันนี้ไม่สบายไปไงตัวพูดเนี่ยไอ้ตัวพูดพากย์ในใจเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปทำให้มันนิ่งหลบเข้าไปอยู่ในห้องว่างแบบนั้นจะเป็นโรคประสาทนะ แล้วหนักๆเข้ามันจะเป็นโรคดาวน์ซินโดรม เป็นมากๆเข้าจะเป็นโรคดาวน์ซินโดรมคือมันดับไปเลยอะไม่ได้ยินเสียงเลย หลายคนมาเนี่ยเราเคยเจอหลายคนเนี่ย เรายังทำไม่ได้เลยถึงขั้นเนี้ย บอกว่า เราเห็นแล้วชอบดับจิตอยู่เรื่อยภายในอะ ทำงานในที่ทำงานก็เวลาพอไม่พอใจในที่ทำงานเนี่ย ก็ ดับความรู้สึกเข้าไปอยู่ภายในไม่รับรู้เสียงคนพูดในที่ทำงานตัวเอง นั่งทำงานไปคนเดียวแล้วก็ ดับความรู้สึกดับความคิดดับอารมณ์ไปอยู่กับภายในของตัวเองนั่งทำงานไปแต่ไม่รับรู้ใครเลยว่าเหมือนกับทำเหมือนว่า ในที่ทำงานนี่ว่างเปล่าไปหมดเลยมีตัวตัวเองอยู่คนเดียว สร้างความรู้สึกอย่างนั้นจนกระทั่งเสมือนจริง แล้วก็ ตัวเองอะยอดเยี่ยมที่สุด เพราะว่าไม่มีความทุกข์อยู่คนเดียวรู้สึกว่าในที่ทำงานเนี่ยทุกคนทุกข์หมด ตัวเองไม่ทุกข์เลยเพราะว่าอยู่ในที่ทำงานอยู่ในโลกว่างเปล่าอยู่ในโลกของความมโนว่างเปล่าว่างเปล่า แล้วเราบอกแบบนี้ทำงานได้เหรอทำได้เอาอย่างนี้เจ้านายไม่บ่นเหรอเนี่ยไม่ดุไม่ด่าว่าเหรอ ทำงานไม่ผิดผิดถูกถูกเหรอก็ไม่ก็ผิดประจำ เอ้า แล้วอย่างนี้เจ้านายไม่บ่นเหรอโอ้ยบ่นชอบด่าว่าประจำ เอ้าแล้วเจ้านายบ่นแล้วทำไง ว่าอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเลยเฮ้ยทำได้ไงไม่ได้ยินเสียงเจ้านายบ่นว่าอ้าวก็พอเจ้านายนะเจ้านายชอบด่าเจ้าชอบว่า พอเจ้านายเดินมานะพอเห็นเจ้านายเดินมาปุ๊บข้างในไม่รับรู้เลยว่ามีเจ้านาย แล้วก็เจ้านายก็ว่าบ่นบ่นไปเห็นแต่ปากเจ้านายทำพเยอะพยาบพเยอะพยาบแต่ไม่ได้ยินเสียงเลย พอเจ้านายเดินเลยไปแล้วเขาได้ยินเสียง ค่อยออกมาจากห้องว่างในใจตนแล้วออกมาได้ยินเสียง อุ้ยแล้วว่าทำได้ยังไงวะแบบนี้โอ้โหนี่มันดับจิตไปเลยเว้ยเราทำไม่ได้เว้ยแบบนี้เก่งมากเลยได้เก่งกว่าเราอีกเนี่ยคือดับจิตไปเลยอ่ะ โอ้โหแต่ทุกข์มากเลย มาอยู่เนี่ยอยู่วัดเพื่อนกัลยาณมิตรเห็นว่าทุกข์มากเลยสงสารนะสงสาร ทุกข์แต่ตัวเองเนี่ย มีความรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากกว่าใครคนอื่นวุ่นวายแต่ทุกคนเนี่ยสงสารเขาหมดเลยทุกข์จริงๆนะ อยู่ในโลกของความทุกข์ไม่ยอมรับรู้ความจริง ไม่ยอมรับรู้ความจริงเลยเขามีความสุขที่สุดในโลกคนอื่นมีแต่ความทุกข์ คนอย่างนี้น่าสงสารมากเลยจะสอนยังไงก็ไม่ได้นะพวกเนี้ยไม่ว่าจะสอนยังไงมาหลายคนแล้วแก้ไม่ตก แก้ไม่ตกเพราะว่า เขา ติดอยู่ในบ้านน้อยหอยสังซะแล้ว แล้วพวกนี้พอตายแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมนะ เราไม่ได้บอกว่าพวกออทิสติกดาวน์ซินโดรมเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ 100% ทุกคนนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำวิจัย แต่เท่าที่เราสังเกตเห็นมาหลายคน สังเกตเห็นมาเนี่ยบางคนไม่ใช่ถึงหลายคน เราสังเกตเห็นพวกเด็กออทิสติกดาวน์ซินโดรม เวลาแม่เขามานั่งคุยธรรมะกับเราเนี่ยเขาก็เอาลูกเขาเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมก็มานอนเล่นใกล้ๆลูกก็อายุมากแล้วมันต้องควรก็ เกือบ10 ขวบ10 ขวบแล้วเกือบ10 ขวบเลยก็มันยังนอนเล่นอยู่เลยเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมเนี่ย ก็คุยอย่างอื่นก็คุยไปเด็กก็นอนเล่นอะไรไปเด็กตามเด็กออทิสติกดาวน์ซินโดรม แต่พอแม่เขาก็เราก็คุยธรรมะกันพอคุยธรรมะถึงไอ้ตอนนี้ไปถูกใจเขายังไงไม่ทราบ เด็กเขาหัวเราะ แล้วก็โอ้ยดิ้นเลย ดิ้นหัวเราะ แล้วก็ ปรากฏว่า ไอ้จิตที่มันถูกครอบมานานด้วยอวิชชาเนี่ย บ้านน้อยหอยสังที่ตัวเองไปสร้างหุ้มไว้มันแตกในขณะจิตนั้นเนี่ยมันเหมือนได้ประกายฟ้าไฟฟ้าช็อตอ่ะปึ๊บ มันสว่างวับเข้าตาเราเหมือนกับเข้าตาเราเลย เราเอ๊ะตกใจเอ้า ทำไมเด็กออทิสติกดาวน์ซินโดรมจะมีอำนาจจิตกำลังจิตสว่างเหมือนกับไอ้ ไฟ substation สถานีไฟฟ้ามันช็อตอย่างแรงเลยเนี่ยทำไมกำลังจิตแก่กล้ามากเลย อ้าวแล้วทำไม แป๊บเดียวเสี้ยววินาทีเดียวแล้วกลับไปโดนหุ้มมืดไปอย่างเดิมเลยอยู่ในโลกมืด กลับเข้าไปบ้านน้อยหอยสัง ไปสร้างเหมือนกับไอ้ลูกโป่งวิทยาศาสตร์อะกลับมาสร้างหุ้มไว้อย่างนั้นแหละ ตอนนั้นเราก็อุ้ยดีใจมากเลยอุ้ยแต่อย่างเงี้ยเรามีทางที่จะรักษาโรคออทิสติกดาวน์ซินโดรมแล้ว พอ มันกลับไปหุ้มเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์ไปหุ้มไว้เงี้ยแล้วก็เอาอำนาจจิตไปยิงเลย ยิงให้ลูกโป่งนี่มันแตก ไอ้ที่หุ้มเนี่ยเรากะว่าจะช่วยให้ไอ้บ้านน้อยหอยสังเนี่ยเรายิงไอ้บ้านน้อยหอยสังที่เขาสร้างไว้เนี่ยให้มันแตกระเบิดออกไปแล้วก็มันจะได้ไม่มีบ้านน้อยหอยสังอยู่ในใจจะได้กลับมาเป็นปกติ พอยิงแตกปุ๊บมันก็สร้างใหม่อัตโนมัติพอยิงแตกก็สร้างใหม่อัตโนมัติยิงแตกก็สร้างใหม่อัตโนมัติโอ้โหเหนื่อยมากเลยยอมแพ้ เราว่าทำไมเป็นแบบนี้วะ เราเลยถามพวก ที่ชอบเป็นแบบนี้คล้ายๆออทิสติกดาวน์ซินโดรมแต่เป็นคนปกติเนี่ยคือชอบหลบเข้าบ้านน้อยสังเนี่ย หลบเข้าไปภายใน เขาบอกว่าไอ้เนี่ยมันคือวิมานใจของเขาเขาไม่เรียกบ้านน้อยหอยสังนะเขาไม่เรียก safety zone เขาเรียกมันว่าวิมานใจ ชีวิตเขาอยู่ได้ก็เพราะวิมานใจเนี่ยนะ แต่เขาไม่มีวิมานใจที่สร้างหลอกไว้อย่างเงี้ย เขาตายไปนานแล้วเขาอยู่ในโลกนี้ไม่ได้เขาเป็นบ้าไปแล้ว เขาเลยสร้างวิมานใจเนี่ย หลอกตัวเอง โอ้โห พอเขาเรียกวิมานใจเนี่ยเรายอมแพ้เลย คือถ้าเป็นวิมานใจใครจะ ไปทำลายได้ใครจะเลิกละได้ ถ้าเขาเห็นว่ามัน จะเป็นออทิสติกดาวน์ซินโดรมเนี่ยเขายอมออกมา แล้วพวกนี้ตายไปหลายคนนะ นอนเป็น แช่ว่า ไม่มีแรง บอกว่าตายแบบนี้ดีมากเลยเพราะมันว่างเปล่า นอนด้วยใจว่างเปล่า เราบอกนี่มันแช่เนี่ย มันแช่อารมณ์ว่าง สร้างบ้านน้อยหอยสังเป็นอารมณ์ว่างความรู้สึกว่างแล้วนอนแช่แบบเนี้ยเดี๋ยวเธอเป็น เราพูดยังไงก็ไม่ฟังอะบอกว่าตายอย่างนี้มีความสุขดีแล้วก็นอนนะตอนแรกอะ หมอเขาบอกว่าเนี่ย เชื้อโรคมันกินเข้าไปในปอดแล้ว แล้วหมอเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเป็นหมอเขาก็ยังบอกว่าเขาเชื้อโรคกินถึงปอดแล้วเขาจะตายแล้วยอมตาย เราบอกเอ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริง แล้วก็ บอกให้ ไอเดียมันแช่อยู่ในลมบ้านน้อยหอยสัง แช่ในลมว่าง ไม่จริงจะตายแล้วจะขอลาอาจารย์แต่ไม่ได้พูดไวๆอย่างนี้เราพูดช้าๆอาจารย์ไม่ไหวแล้วขอลาตายแล้วอะไรก็พูดช้ามากเลยเราก็พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังจนเราบังคับเลยให้อธิษฐานจิตตามเราเดี๋ยวนี้เลยบอกว่าขอให้ธาตุขันธ์ทุกขันธ์กลับคืนสู่ความเป็นพุทโธธัมโมสังโฆขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์กลับคืนสู่ความเป็นปกติเดี๋ยวนี้ ให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์กลับคืนสู่ความเป็นปกตินี้เราพูดนำร่องสักพักหนึ่งเนี่ย ตอนแรกๆพูดไม่ทันเราหรอกพูดอ๋อแอะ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 มันพูดไม่ค่อยได้แล้วตอนแรกเพราะอยู่ ICU แล้วไง ก็เลย ให้พูดอ๋อแอะอ๋อแอะอ๋อแอะพูด ก็ไอ้ดาดาดูการกับเปิดดูกว่าเป็นปกติพูดช้ามากเลยจนกระทั่งเราพูดนำร่องไปเรื่อยๆขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์เป็นปกติขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์เป็นปกติขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์เป็นปกติพูดเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วอยู่ๆเนี่ยคนไข้ก็ พูดตามทันเราเฉยเลยแล้วพูดเร็วกว่าเราอีกขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์เป็นปกติขอให้ธาตุทุกธาตุขันธ์ทุกขันธ์เป็นปกติเราเลยเลิกพูดไหวก็พูดไปฝ่ายเดียวเราบอกว่าหายแล้วกลับได้แล้ว เขาเลยตกใจ เขาลืมไปแล้วไงพูดตามเราแล้วนะ เราหายแล้วกลับได้แล้วแล้วเราก็เลิกพูด แล้วก็เหมือนกันเนี่ยแต่ละคนเนี่ย เดี๋ยวก็อาจารย์ว่าหนูอยู่ที่ไหนอาจารย์ว่าผมอยู่ที่ไหนเนี่ยทายสิ เอาก็กลับบ้านแล้วอยู่ทำไมโรงพยาบาล คนหายป่วยมันจะไปอยู่ในโรงพยาบาลอ้าวไม่อาจารย์รู้อ่ะเอาหายป่วยแล้วมันก็ต้องกลับบ้านแล้วใครจะไปอยู่โรงพยาบาลแล้วไปอยู่ ICU ทำไมก็ผ่าทำไมล่ะ ใช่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 ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วโอ้ย คนป่วยถึงอยู่ ICU อ่ะมันจะกลับได้ทันทีได้ยังไงถ้ามันป่วยจริงอ่ะไม่มีหรอกใช่ไหมหมอเนาะโอ้ย คนนอน ICU จนวันรุ่งขึ้นจะผ่าตัดแล้ว แต่ละคนน่ะ สารเคมีในตับไม่ทำงานสารเคมีในสมองไม่ทำงานแต่ละคน สารเคมีในเกล็ดเลือดไม่ทำงานจนหมอจะผ่าตัดวันรุ่งขึ้นแล้วจะออกจากโรงพยาบาลได้ไงพอ พูดตามเราได้ทันเราเท่านั้นแหละ เห็นออกจากโรงพยาบาลหลุยๆเลย เนี่ยจะตายตั้งหลายคนส่วนคนไหนช่วยไม่ทันก็ตายไปแช่จนตายจะบอกให้นะ แช่ว่างบ้านน้อยหอยสังเนี่ยแช่จนตายนะคือมันหมดแรงไปเฉยๆอ่ะเป็นโรคไหลตายไปเลย นอนเนี่ยเป็นโรคไหลตายไปเลยนะจะบอกให้ผู้ที่แช่ว่างเนี่ยเป็นโรคไหลตายไปเลย นอนข้าวปลาอาหารไม่อยากกินผอมแห้งแรงน้อยแล้วก็สุดท้ายก็หมดแรงแล้วตายไปเลยเหมือนกับโยมป้าจะให้หลานเข้าไปแก้เนี่ย แบบเดียวกันแช่จนเขาบอกว่าแจ้งมาบอกว่าแจ้งข่าวมาว่านอนจนผมแห้งแรงน้อยข้าวปลาก็ไม่อยากลุกมากินแล้ว มีความสุขว่างเปล่า ยอมตายไปกับความว่าง ไม่ได้ว่างเว่งจากความตัวตนว่างจากยึดมั่นถือมั่นแล้วแช่ อารมณ์ว่างแช่ความรู้สึกว่างจนตายแต่ละคนเนี่ย ช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ตายไปหลายคนแล้ว เนี่ย บางคนไม่ ช่วยไม่ทันไปให้หมอ นั่นผ่าเข้าหรือว่าให้เคโมเขาก็ตายไปเลย นั้นอันตรายนะพวกแช่ว่างเราเห็นพวกท่านปฏิบัติหลายคนแช่ว่างนั่งจับอารมณ์ จับว่างๆแล้วก็ของขึ้น ชอบอยู่ว่างๆนั่งสมาธิหลับตาว่างๆแต่ของขึ้นแรงอารมณ์รุนแรงนะ วุดวัดวุดวัดมากเลยเนี่ยนั่งเสพอารมณ์ว่างๆเบาๆแต่เวลาอยู่ในชีวิตประจำวันอาละวาดชอบอาละวาด เนี่ยของขึ้นอาละวาดนะอันนี้อันตรายมันต้องพึ่งยาระงับประสาทต้องกินยานอนหลับมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกหน่อยต้องจะเป็นโรคออทิสติกดาวน์ซินโดรม